และจะมาทำบุญของหลวงพ่อโตของเราเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ให้กับตัวท่านนะคะ
ไม่มี
เดินเข้ามาเลยนะคะธูปเทียนทองชุดละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ
สาธุ อีกหนึ่งกองตู้เย็นๆอยู่ตรงนี้เลย
เราก็ได้ทำบุญกับหลวงพ่อโตของเราแล้วนะคะ
อีกหนึ่งกอง
อย่าโอเอลังเลใจเลยค่ะ
100 บาทพี่สาวมาไกลไหมจังหวัดไหนกันเอ่ย
บุญไม่มีขายอยากได้ต้องมาทำเองนะคะ
จังหวัดหนองคายอาสาธุ
ดังนั้นก็อย่าลืมอย่าพลาดจะรับโอกาสบุญนี้นะคะ
อนุทมนา รักกัน
บุญอันยิ่งใหญ่นี้ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะที่ท่านจะได้โอกาสไปปิดทองบนเรือหรือกราบนมัสการหลวงพ่อโตบนเรือเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านและครอบครัวนะคะ
ยืด ยาวๆรักกันเหนียวเหนียวแน่นแน่นสาธุกันข้าวต้มมัดเลย เหลืออยู่อีก 44 กอง 44 เจ้าค่ะ
เดินมาทางท่าน้ำเลยนะคะ
44
ท่านที่เที่ยวชมงานก่อนจะกลับหรือเพิ่งมา
รับปิดตาหลวงพ่อโตสำหรับแก้เคล็ดปีชงจ้ะคุณแม่
เอามาลูกมาจับแขนป้า
ชง
เก่งและดีจังเลย
แปลว่าปะทะแปลว่าชนพุ่งชนหรือปฏิปักษ์หรือวุ่นวาย
สวยรวยฉลาดสมปรารถนาลูกเก่งจังเลย
ทำงานรับเงินมือซ้ายจ่ายออกมือขวาทำงานรับเงินเดือนมือขวาจ่ายออกมือซ้าย
ทำบุญนะไปรับน้ำมนต์กับพระอาจารย์นะลูกนะ ก้มๆหน่อยค่ะ เอาเชิญเลยจ้าไม่ต้องเอาเอลังเลใจมาเลยจ้ามากราบนมัสการหลวงพ่อโตบนเรือนะคะ
ทำนาปีเหลือหนี้เหลือสักทำนาปรังเหลือสักเหลือหนี้
ในประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลกนะคะ
ทำนาดอนเหลือบ่อเหลือ มาไกลไหมคะจังหวัดไหนเอ่ย
ที่ หลวงพ่อโตที่ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ลอยน้ำมาที่นี่นะคะ
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลก
ให้เชิญมาประทับบนเรือเพื่อ ทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ประเพณีโยนบัวหรือรับบัว
ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีลมอุดมรัชนี
ในวันที่ 6 ตุลาคมนะคะ